การฆราวาสสอนธรรมเนี่ย แรกๆเนี่ยมีพระเกือบทุกรูปเลยนะ โอ้โหออกมาต่อต้านมาก ออกมาต่อต้านผิดอย่างโน้นผิดอย่างนี้ แต่พอ เขา ไปอะไรนะไปย่อส่วนมั้ง ไปคารวะไปถวายเงิน กลับกลายเป็นตาลปัตรเลยตอนนี้กลายเป็นพวกเลย กลายเป็นพวกไปเลยพวกยังไง ก็พวกหมายความว่ากลับไปยกยอปอปั้นและบางรูปนะ กลายเป็นว่าไปโอ้ย ฆราวาสสอนธรรมนี้เก่งนะมีความกล้าหาญนะ โอ้ยเขาจะ ตายเอาชีวิตจิตใจของเขาเนี่ย ถวายเลยนะ เออแล้วผมก็อยากจะถามนี่ไอ้ที่เขาสอนผิดอ่ะ ความกล้าหาญก็มี แต่ที่เขาสอนผิดล่ะทำไมคุณไม่ติติงเขาผมถึงโพสต์ไงว่าประจบฆราวาสไง พระบางรูปไปประจบฆราวาสและมาติติงพระอีกรูปหนึ่ง นะว่าเอ้ยอย่างนั้นไม่ถูกอย่างนี้ไม่ถูกตัวเองไปยกยอปอปั้นคลิปหนึ่งเนี่ยกูจะล้างบาง คนที่ทำความชั่วความเลว คนที่ทำเดรัจฉานวิชา นะกูจะล้างบางผมถามว่าคุณเป็นใครเหรอ คุณเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชเหรอ คุณจะมาล้างบางเขาเนี่ย คุณยังไม่รู้พระไตรปิฎกเลย บาลีคุณยังไม่รู้เลยคุณจะมาล้างบาง ผมฟังแล้วก็ หัวเราะนะ
สืบเสาะเจาะข่าวนะครับวันนี้ประเด็นไม่เหมาะกับส่งท้ายปีเลยจริงๆนะ
โอ้โห
เพราะต้องบอกว่า มันเดือดมากนะครับเดือดมากแต่ก็คือ ในเรื่องศาสนานะตลอดปีเนี่ยทุกคนคงจะทราบดีว่าเราเกาะติดมาโดยตลอดนะครับ
โอ้โห ทุกแง่ทุกมุม
และประเด็นนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองแล้วกัน
อืม
ของคนที่เขาเรียกว่าขับเคลื่อน
อ่า
นะในด้านพระศาสนามาอย่างต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ไม่สบายใจ
อืม
นะอยากจะพูดให้สังคมเนี่ยรับรู้
อืม
ในอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือทนายอนันต์ชัย
อ่า
กับท่านมหาหมี
ก็คือมูลนิธิกองทัพธรรมอืม
วันนี้เนี่ยผมกับพี่กายเนี่ย ไปสัมภาษณ์มา
อ่า
มีหลายแง่มุมที่น่าสนใจและบอกเลยว่าเหมือนจะเป็นการสะกิด
อ่า
นะหรือ
สะกิดเฉยๆใช่ไหม
หรือเปิดศึกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รับประกันว่าทัวร์ลง
อ่า <laughs> ทัวร์ลงพี่เปียกนะ
ทนายอนันต์ชัยทัวร์ลงครับนะแต่แกก็ฝากอะไรไว้ในหลายแง่มุมถ้าเราไปย้อนดูพี่กาย
<laughs> อ่า อืม
อันนี้คือเป็นสัญญาณเตือนนะการโพสต์ของแกในหลายๆประเด็นนะเออ
สัญญาณ อ่าคือต้องบอกว่าทนายอนันต์ชัยชัยเดชเนี่ยผู้ชมเหมือนเป็นการส่งซิกและมีการสะกิดบอกนะคุณผู้ชม โพสต์แรกเนี่ยทนายอนันต์ชัยโพสต์ไว้เมื่อหนึ่งวันก่อนเนี่ยแกโพสต์นะบอกว่า พระสงฆ์บางรูปทำไมท่านพูดวาจาทุพภาสิทธิ์ด้อยค่าพระสงฆ์อื่นและพุทธศาสนิกชนที่เห็นต่างยกตนเองและประจบคฤหัสถ์ที่สอนทำผิดว่าดีว่าเก่งอันนี้เป็นโพสต์แรกนะผู้ชม
อืม
ส่วนอีกโพสต์หนึ่งทนายชัยก็โพสต์ต่อบอกว่า พระที่ประจบคฤหัสถ์ผิดวินัยสงฆ์ภิกษุประทุษร้ายตระกูลหรือประจบคฤหัสถ์สงฆ์ไล่เสียจากวัด กลับว่าติเตียนสงฆ์ภิกษุอื่นเนี่ยห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมเพื่อให้ละข้อที่ประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเศษสิกขาบทที่สิบสามพอทนายอนันต์ชัยโพสต์ไปเนี่ยคุณผู้ชม มันเป็นประเด็นเนื่องจากว่ามีคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์และมีการเปรียบเทียบเนี่ยทนายชัยก็ตอบกลับในบางคอมเมนต์นะเนื่องจากว่าทัวร์เนี่ยลงทนายอนันต์ชัยทีนี้น้องอาร์มวันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสนะนะ
ใช่
เดินทางไปพูดคุยกับทนายอนันต์ชัยแล้วก็มหาหมีด้วยกับแง่มุมที่มันเกิดขึ้น
อืมอืม
มุมมองที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ชมต้องบอกว่ามันต้องเปิดใจสักนิดหนึ่งนะในสิ่งที่ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยท่านที่ต้องการที่จะบอกกล่าวต้องบอกอย่างนี้ คือหนึ่งเลยเนี่ย ท่านนะยอมรับนะว่าสิ่งที่ฆราวาสออกมาสอนธรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะน้องอามเป็นสิ่งที่ดีและไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่สิ่งที่ทนายอนันต์ชัยเน้นย้ำนะฮะผู้ชมกับเรื่องฆราวาสสอนธรรม คือการหากสอนผิด มันต้องมีมาตรการไปตรวจสอบหรือว่าเข้าไปกำกับดูแลให้ฆราวาสที่สอนธรรมเนี่ยสอนให้ถูกต้องตามหลักเออเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจนะน้องอาม
อืมคือ ทนายอนันต์ชัยแล้วก็มหาหมียืนยันนะครับว่า ประเด็นเรื่องฆราวาสสอนธรรมเนี้ยในปัจจุบันเนี้ย
อืม
มีแล้วก็ยังสอนผิดอยู่ด้วยนะคือผมก็ถามนะผมถามว่าคือฆราวาสสอนธรรมเนี่ยก็ต้องชื่นชมสนับสนุนไหม
อืม อ่า
นะแล้วตอนพระล่ะใช่ไหมพระนี่คือคือกองทัพธรรมและทนายอนันต์ชัยมหาหมีเนี่ยขับเคลื่อนในเรื่องนี้มานะดูแลวัดดูแลพระเป็นทนายอย่างนู้นอย่างนี้เออปกป้องศาสนาอะไรแบบนี้
อืม อืม แต่งตั้งไวยาวัจกรนู่นนี่นั่นนะ อืม
พระตอนนั้นเนี่ยอย่างพระปีนเสา